อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขแก่ลูกๆหลานๆชาวตำบลคลองประสงค์ทุกๆท่านทุกๆคน ลูกๆหลานๆในปัจจุบันนี้ ลูกยิ่งข้อเตือนให้ลูกๆหลานๆนั้นอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ อย่าเดินไปในหนทางที่ผิด ให้อยู่ในทางศาสนาให้ร่ำได้เรียนให้ศึกษาทางศาสนาลูกๆหลานๆจงเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่สั่งสอนลูกๆหลานๆอย่าแหวกแนวในหนทางที่ไม่ดีอย่าเดินหลงทางผิดอย่าไปกินน้ำท่อมของไม่ดี <laughs> ที่ระบาดอยู่ระหว่างนี้ ก็ลูกๆหลานๆ จงเหลือเสียเถิดอย่าข้าวกลาอย่าข้าวแข
ทำแต่ความดีอย่าทำความชั่วอะไรแบบนี้นะต้องอยู่ ต้องขอบครูบาอาจารย์ แล้วก็ ต้องนับถือพ่อและแม่ เนาะ ให้อยู่เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่างอยู่มันอย่าให้ขัดคำสั่งของครู ทำได้นะ การขับรถขับเรือให้ระวัง จะให้นับถือคุณผู้ใหญ่ผู้ รักผู้ใหญ่ก็ตัดก็ใต้กันได้ ทำปนันทำปนี ให้เราเชื่อฟังคำสั่งสอน ที่ผู้ใหญ่ก็ตัดนั้นเรา อย่าพูดเขา เราก็เตือนทุกที่นั้นจะได้รับความดี
ให้เด็กบ้านเรานี่เนาะ ประพฤติตัวเป็นคนดีคือเราสังคมต่อไปอย่ากินของที่ว่า ผิดกฎหมาย คือว่าหนึ่งยาเสพติด อะไรอ่ะน้ำท่อม พวกเท้า ยาบ้า และตา เราลักขโมยเล็กขโมยน้อยเละเป็นไก่อะไรต่ออะไร พูดบ่อยยังว่ามันได้ยินข้าว เนาะ ทำตัวเป็นคนดีคือ ทำอยู่ในทางศาสนา คือทำละหมาด เรียนรู้สิ่งที่ว่าถูก ตามกฎหมาย ที่เขาตั้งคือว่ากฎหมายอิสลามมันเนาะ แต่อันอยากให้เป็นคนดีและที่สุดแล้ว
ถ้าคนยังไงช่วยสนใจช่วยดูแลมันก็ ไปด้านนี้มันก็ลดลงมาเลย ตอนนี้ต่างคนไม่ใช่รู้ลูกนอนไหนแล้วแต่ไม่ตายลูกเรา นี่คือปัญหาไง ถ้าเด็กปัจจุบันอยากให้อยู่ในหนทางนั่นแหละ เดี๋ยวออกไปนอกดูนอกทางมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ
ให้มีความรู้ให้มันปรับปรุงตัวเองใช่ไหมอ่ะ ให้มันได้ดีให้มันทำดีทำตัวดีดีอยากที่ครูเขาสอนมาฮะ ให้มันลบมาปฏิบัติให้ดีไปเรียนมาเร็วไปอบรมมาเร็ว ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ พ่อแม่ครูภูมิใจโอ้เราสิ่งนั้นกายตักเตือนหมดเลย กินเลวเตือนเลวก็มันบอกไม่ฟังอ่ะ อันนี้แหละกายข้าวไปเลยกาอบรมกันเละเลย อบรมได้ดีที่สุด
อยากให้อะไรอย่างลูกหลานที่ทำตัวไม่ดีเนาะถ้าเข้าขายตอนนี้เลยนะเขาไอ้มันในใจปรับตัวกับตัวว่ากับความปฏิบัติธรรมจริงดีมันเดิมอยากที่ว่าไปกินน้ำต้มเฮ้อว่าได้ตัวเลยนะสมมติว่าไปเข้าขายเนาะไปฟังครูบาอาจารย์ก็สอนนะให้มันเปลี่ยนใจเสียอยากให้มันเหลือจากน้ำท่อมนั้นมาทำแต่สิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งนี้ อะไรอาจารย์เวลามาเพราะนั้นละหมาดนั่นเนาะมันก็จะมาทำให้มาคนนั้นเสียสมาธิ ซึ่งต้นหมากก็ไม่ใครบายใจแล้วจะด่าจะวัดมันก็ไม่ค่อยพอใจ พอเราแรงอย่างนั้นเนาะ ซึ่งมันก็บางคนนั้นก็บางคนนั้นก็ดีบางคนก็โต้ตอบมันในคำพูดที่ไม่ใครช่วยห้าม อยากให้มัน กับเนื้อกับใจอยากถึงแต่มันก็เคยทำกับหมาคนนั้นให้มันว่าดีกันเหมือนเดิมลบลาอยากจะมาทิ้งอยู่ขนาดนี้
เป็นคนดีแล้ว ไม่จบนะ อ่า จะถือห้ามไม่ฟัง ไปเป็นคนดีอ่ะ
ไปมันจะยกร่างขึ้นครูก็ป้ามาตายาน เดี๋ยวเวลาขึ้นบ้านลงบ้าน ก็เลยเดี๋ยวไม่ลงนี่ยังหาไม่ช่างเกณฑ์เลยที่10ที่11มันไม่จะนอนใจรับมันด้วยนี่ก็นอนเลยเอาพักผ่อนมันต้องเวลาต้องรักษาเวลาใช่ไหมเวลาพักผ่อนเวลานอน เวลาไปทำอาชีพ เวลามายังเวลามันก็ต้องรอตั้งมาเลยแต่มันตั้งใจอยู่ที่หนึ่งที่สองอย่างเจ้าโยตาม มากัดด้วย แต่เราไม่อ่านสูตร
โตก็อยากจะให้มันประพฤติตัวเป็นเด็กดีอย่าไปคิดในสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งเราทำอยู่ในปัจจุบันนี้ ทางด้านศาสนาการงามทางกฎหมายการงาม คือว่าเราต้องให้ประพฤติเป็นเด็กดี ของพ่อแม่ ที่เราเคารพและนับถือ พ่อแม่จะได้บายใจ ไม่ต้องมีอะไรปัญหาอะไรพวกนี้ ไม่บายใจแต่ก็พ่อแม่ก็มีแต่ความสุข ไม่ได้รับความสุขเลยว่าลูกคนนี้ไปอยู่ไหนไปอยู่ตรงไหน
ให้ลูกตัดเชื่อนี้ เอาแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็อย่าคิดอย่านึกอย่า
เด็ก ได้วิชาความรู้เด็ก เขาสอนมานั่นแหละใจแล้วว่าเด็กจริงเราเลยใจมันก็แล้วทำใจมันก็แล้วจริงๆก่อนเราไม่นอนเราที่รับเราเลยได้กว้างอยู่ กว้าง รับเลยว่าได้กว้างเชี่ยนรถเดียว หัวกำมือรับไปนะ ต้องห้ามเด็ก ต้องห้าม เด็กนะให้มันหมดแรง แต่ก็ที่รับที่นอนว่าเอ๊ะ
ให้เด็กๆอยู่ให้บายๆ อย่าเที่ยวกินน้ำต้มน้ำเลยก็ไปไม่ได้
น้ำท่อมกัญชาอะไร มัวหมดแล้วกูเล่กะท่าซึ่งห้ารู้ไหมชีวิตของมันก็นั่นเนาะห้าอะไรอายุยาวยืนมันคนจะไม่ใจเล็กไหมเนาะ ซึ่งมีกันไปเสียวกินน้ำถมน้ำไรนั้นเบอร์นั้นเส้นประสาทอะไรเส้นสมองไม่ดีแล้วนะนาน เอ็นวายบุญไหวกันตั้งเปินเนาะไม่ใช่รู้จักพ่อแม่เด็กบางคนนะพอกินของพนานซึ่งถ้าขุบได้ลูกได้เมียอนาคตของลูกกับเมียไม่รู้มันโยกผือได้นะค่อยใจเนาะ โอ้แต่กินกันแล้วนี่ การเลิกแล้วเลยลูกเคยให้กินน้ำที่ซอกปลอกเลยแต่ว่ามาตอนนี้ใส่ล้อมึงก็ต้องกินน้ำซอกปลอกเองกว่า ซึ่งแต่ไม่ได้แต่คืนกูด่าเลยกูด่าลูกนะด่าลูกความที่กูเสียใจแดงไงเนาะสวนมาเป็นฝูงกันนะ ที่แรกสวนมาเป็นฝูงกันเต็มน้ำกันนั่น ความกวนนั่นลูกมึงนี่ทำหมดชีวิตกูเลยซึ่งลูกมึงจะอยู่ไหนมีอนาคตไหมนี่กวดเล่ปากนะปากไม่เคยกินเลยชุบยาแต่ว่าลูกปากนั่นได้ มีอนาคตทุกคนเลยได้เป็นครูต่างเพื่อนลูกเงี้ยมาอ่ะกว่านั้นเลยเนาะแต่ว่ามามึงแบบนี้นี่ลูกมึงจะอยู่ไหนที่ว่า กูว่านั้นเลยเนาะซึ่งหมานี่ไม่รู้แรงหมาก็ได้แรงด่าแต่กว่านี่ไม่ใช่ด่าลูกหมาช้อนหมาแรงไม่ใช่ด่าสักเม็ดไม่คิดว่าด่าลูกเลย ไม่คิดว่าด่าลูกสักทีนึงหมาแรงนี่
ไอ้เด็กทำไมนี่ตัวนี้ลืมว่า
ว่าด่าซึ่งนี่ตอนนี้มึงกำลังเอมมาแล้วกูแรงได้ถ้ามึงไม่ตันได้กินที่ปอยขึ้นเช้าซึ่งลูกแรงว่า ป้าไปไหนฮะ กับมึงปีบลูกว่านั่นน่ะไม่ตันตึงไม่ทีน้องลูกไหวไม่ปีบลูกมึงแล้ว ลูกก็นั่นแหละอย่า ทำที่เรื่องไม่ดีแม่นั้นหมานั่นจะแค่เฉยเนาะซึ่ง ลูกอันทุกคนนั้นอยากเป็นไม้เป็นยายศตาว่าอยากเป็นไม้ ก็ถามลูกเลยทักทีที่ว่าลูกก็อยากเป็นยายศตาว่าอยากเป็นไม้ถ้าว่าเป็นยายศเป็นไม้ก็แค่ลบไปเทหมาค่ะเนาะ ซึ่งถ้าเป็นยายศตาก็ แค่ไปใช้ค่ะลูก พ่อแม่นั้น อยู่ถึงไหนห้าไม่ได้ ถามเลยตีลูกนั้น ถ้าพ่อแม่ได้มานี่อยากถ้าเป็นมีไหมพ่อแม่ ซึ่งถ้าพ่อแม่เชื่อใจนี่ในพ่อแม่เป็นหัวใจวายหัวใจโตตายไปเวลาเพราะว่าคิดลูกว่าลูกมากินน้ำท่อมกัญชาได้ขนาด เนาะถ้าว่าอยากจะกินเลยก็กินไปเลยนี่ลูกแต่ว่านั่นแหละต้องรักษาพ่อแม่มันอย่าให้เป็นไม้ที่เทมตาพ่อแม่ ให้เป็นยายศตาเนาะ